Royal Enfield Bear 650 ไม่ใช่แพะสายลุย แต่เป็นหมี Scrambler Royal Enfield Bear 650 รถมอเตอร์ไซค์คลาสสิกยกสูงแนว scrambler จากค่ายตาปืน Royal Enfield ในที่สุดก็ได้เวลาเปิดตัวออกมา หลังจากที่มีข้อมูลหลุดให้เราเห็นมานานนับปี โดยรถรุ่นนี้จะเข้ามาเสริมทัพรถในคลาส 650 ซึ่งถือเป็นรถคลาสใหญ่ที่สุดของทางค่ายที่ถูกนำร่องไปก่อนด้วย Continental GT 650 และ Interceptor 650 Royal Enfield Bear 650 นั้นเป็นรถที่ถูกสร้างขึ้นบนพื้นฐานเดียวกับรุ่นพี่ทั้ง 2 รุ่น โดยจะแชร์ร่วมกันทั้งชุดเฟรมแบบเหล็กท่อเปลคู่ และเครื่องยนต์แบบระบายความร้อนด้วยอากาศและน้ำมันแบบ 2 สูบเรียง ปริมาตรกระบอกสูบ 648 ซีซี ที่สามารถให้พละกำลังสูงสุด 47 แรงม้าที่ 7,300 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดเพิ่มขึ้นจากเดิมที่ 52 นิวตันเมตร กลายเป็น 56.5 นิวตันเมตร ที่ 5,150 รอบต่อนาทีเท่าเดิม ส่งกำลังไปสู่ล้อหลังด้วยโซ่ ตัวรถจะถูกปรับเปลี่ยนสไตล์ให้มีความพร้อมลุยมากกว่าเดิมเล็กน้อย โดยการติดตั้งระบบกันสะเทือนหน้าแบบหัวกลับจากโชวะ ขนาดแกน 43 มิลลิเมตร ระยะยุบ 130 มิลลิเมตร ซึ่งถือว่าอัปเกรดจากรุ่นทางเรียบพอสมควร ด้านหลังเป็นแบบสปริงคู่จากโชวะ ระยะยุบ 115 มิลลิเมตร โดยรวมถือว่าสูงขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อย ชุดล้อเป็นแบบซี่ลวดรัดด้วยยางแบบกึ่งทางดำทางฝุ่นขนาด 190 19 และ 140 80 17 น่าเสียดายที่ระบบเบรกด้านหน้ายังคงเป็นแบบดิสเดี่ยว ขนาดจาน 320 มิลลิเมตร ทำงานร่วมกับคาลิเปอร์ Axle Mount ด้านหลังแบบดิสเดี่ยวขนาดจาน 270 มิลลิเมตร ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อย ทำงานร่วมกับคาลิเปอร์ Axle Mount เช่นกัน ความสูงเบาะนั่งอยู่ที่ 830 มิลลิเมตร ความสูงใต้ท้องรถอยู่ที่ 184 มิลลิเมตร ความจุถังน้ำมัน 13.7 ลิตร น้ำหนักตัวรถ 216 กิโลกรัม ระบบไฟส่องสว่างรอบคันเป็นแบบ LED ตามยุคสมัย หน้าจอแสดงผลแบบสี TFT ทรงกลมที่ยกมาจากรถในคลาส 450 ของทางค่าย รองรับการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือและระบบนำทาง Google Map ตัวรถมีการติดตั้งระบบเบรก ABS และพอร์ตชาร์จไฟ USB Type C Royal Enfield Bear 650 เปิดตัวมาพร้อมกับสีให้เลือกจัดเต็มถึง 5 สี กับค่าตัวแบบไม่รวมภาษีในสหรัฐอเมริกาอยู่ที่ 231,000 บาท โดยรถคันนี้จะถูกนำไปโชว์ตัวที่งาน EICMA 2024 ที่เมืองมิลานประเทศอิตาลี ซึ่งพวกเราจะไปเก็บภาพมาฝากให้ทุกคนได้ชมกันอย่างแน่นอน หากชอบคลิปแนวนี้ก็สามารถกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย